ในป่าลึกแถบเทือกเขาแอลป์สตอนใต้ของบาวาเรีย มีเรื่องเล่ามานานหลายศตวรรษเกี่ยวกับหมอกสีทอง ที่จะปรากฏขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งต่อปี มันเกิดขึ้นในยามเช้าหลังฝนตกใหม่ๆ หมอกนั้นมีประกายทองอ่อน เหมือนแสงอาทิตย์ลอดผ่านผงฝุ่นละเอียด แต่เมื่อใครเดินเข้าไปในหมอก กลับพบว่าทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท ราวกับเวลาได้หยุดสนิท ผู้ที่รอดกลับมาเล่าว่า พวกเขารู้สึกเหมือนอยู่ในหมอกเพียงไม่กี่นาที แต่เมื่อตรวจสอบเวลาจริง กลับผ่านไปหลายชั่วโมง หรือบางรายกลับออกมาอีกทีในวันถัดไป โดยจำอะไรไม่ได้เลย นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน เคยติดตั้งเครื่องมือบันทึกคลื่นแม่เหล็กในพื้นที่ พบความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงและสนามไฟฟ้าเฉพาะบริเวณนั้น ซึ่งอาจบิดเบือนการรับรู้ของสมองและเวลาทางกายภาพ แต่สิ่งที่ยังไร้คำตอบคือ เหตุใดหมอกนี้ถึงมีเฉพาะสีทอง และทำไมมันถึงเกิดขึ้นในจุดเดิมทุกครั้ง ชาวบ้านบางคนเชื่อว่า นั่นคือประตูของฟ้าที่เปิดเพียงชั่วครู่ ให้คนหลงทางได้เห็นอีกโลกหนึ่ง โลกที่เวลาไม่เดิน และเสียงของชีวิตหายไปหมดสิ้น สายหมอกสีทองแห่งบาวาเรียจึงยังคงเป็นปริศนาที่วิทยาศาสตร์ยังไม่กล้าประกาศคำตอบสุดท้าย